สวัสดีค่ะ พาลูกๆมาเที่ยวเดินเล่นนะคะ วันที่สองของฝรั่งเศสนะคะ
อ่ะ เฮ้ยนึกว่าจะกำแพงอะไรอย่างนี้ไป
ใช่ นี่ไง ดอกไม้สวยๆอ่ะ ถ่ายไปดิ สภาพกลับจากเมืองไทยคือดำมาก
อุ้ยที่
ใช่ มาก็
สามัคคีในการถ่ายรูป ปกติจะแบบโวยวาย เอาจริงยังไม่เห็นดอกทิวลิปสักดอก ข้างหลังอ่ะ ก็จะอย่างนี้ไง ไม่ได้อ่ะไม่เอาแล้ว แต่นะคะคือ มันเป็นแบบดอกไม้ข้างทางบ้านเรานะแต่ว่า คือสวยมากเป็นดอกทิวลิปอ่ะ ใจว่าจากแบบว่า เราอยาก
เอ้า พาลูกๆมาถ่ายรูปกันนะคะทุกคน
เหมือนเกรงอ่ะ
<laughs> วันที่สองค่ะ อากาศก็แบบหนาวๆ สบายๆ แต่ดูมือแดงมาก
หน้าไม่เห็น
ต้นซากุระกันนะคะ เมื่อก่อน อื้อหือ สวยมากทุกคน
มา
โอ้ย งามตา
ไม่ก็ตรงนี้ก่อนนะ
พาลูกมาเดินถ่ายรูปนะคะ
เออมันสว่าง
อันนี้สงสัยจะเป็นแอปเปิลนะ มันออกดอกหรือเปล่า คิดว่านะ
จับได้ปะ
ลมแรง
คือลมเป็นใจมากมา มันกดไม่ได้อ่ะ กด ถ่ายแบบเห็นผมเห็นอะไร ไม่ต้องเห็นมานะ ถ่ายแบบเน้นดอก จะโชว์สีผมใช่ปะ อ่ะทำทำเรื่อยๆเอาให้เห็นเลย
สวยมากทุกคน
อ่ะ เน้นมาฝั่งนี้หน่อยแต่ไม่ต้องติดม้าคือเป็น ไม่ตอนนี้ อันเนี้ย ใครอ่ะ
อร่อย กรอบๆร้อนๆขนมปังฝรั่งเศสนะคะ ดูดิ
อืม
เช้าวันใหม่ของเรานะคะ พาลูกๆมาเดินจากที่เราทำ visa ผ่านนะคะ เพราะว่ารอบแรกไม่ผ่าน รอบสองผ่าน ดูบรรยากาศยามเช้านะคะทุกคน อากาศแบบเย็นพอดีพอดี ดีใจไหมคะที่ได้มาฝรั่งเศส
ดีใจค่ะ
กว่าจะทำเรื่องได้เนาะ
อืม
เดี๋ยวให้ลี่ทำคลิป
คุยกล้องสวยอ่ะ
ไปติดตามเชอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทำคลิปแจงรายละเอียดให้ดูว่าการทำ
ค่ะ
visa มาฝรั่งเศสมีอะไรบ้าง
เออโอเค
กำลังจะเดินไป ห้างนะคะ เล็กๆแถวบ้านสะดวกสบาย <laughs> นางหนาวนางกลัวหนาว
โอ้แล้วพี่ยังไม่ขาวผมใช่ปะ คือตอนนี้ หัวหัวแดงคือตรงไหนสีก็
อืม
มาก็